สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัทหอแว่นกรุ๊ปจำกัดของเราได้มาจัดโครงการแด่น้องครั้งที่ สิบแปด ขึ้นที่โรงเรียนบ้านยมเบือนะคะ หลังจากที่เรามาร่วมกิจกรรมอาสาสร้างห้องสมุดกันไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูกิจกรรมต่างๆ ที่เราจะทำร่วมกันเพื่อส่งมอบห้องสมุดในวันพรุ่งนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูที่สนามเด็กเล่นกันนะคะ ว่าพี่ๆของเรากำลังทำอะไรกันอยู่บ้าง
อีกเหรอ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับพี่ปูครับ
มาจากสาขาไหนคะ
รังสิตครับ
ตอนนี้ทาสีอะไรอยู่คะ
กำลังเลงอยู่สีชมพู
หวยมันจะเยอะไปแล้ว
หน้า
ชิงช้า
หน้าหน้าหวานต้องคู่กับสีหวานหวาน
อ่ะค่ะ ลุยเลยค่ะพี่
เลงอยู่
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ประพันธ์ พี่ประพันธ์เป็นหัวหน้าทีมใช่ไหมคะ
ครับผม
มีความคาดหวังกับลูกทีมยังไงบ้างคะ
เก่งๆทุกคนครับ
สวยงามแน่นอนใช่ไหมคะ
สวยงามแน่นอนครับ
คิดว่าจะเสร็จทันเวลาไหมคะ
เสร็จก่อนกำหนดครับ
แต่ยังไงก็ต้องเสร็จสวยงามแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับเสร็จก่อนกำหนดครับ
ค่ะคิด
อุปกรณ์พร้อมคนพร้อม
ฝากอะไรถึงน้องๆที่จะได้สนามเด็กเล่นสีสวยงามนี้ไหมคะ
ขอให้เล่นกันให้สนุกสนาน สดชื่น
โอเคค่ะ
แจ่มใสแข็งแรง สุขภาพสมบูรณ์
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
มองแทบไม่เห็น
สวัสดีค่ะพี่ปอม พี่ปอมทำอะไรอยู่คะ
กำลังติดป้ายหอแว่นครับ
ไปหอแว่นเหรอคะ
ครับติดป้ายหอแว่นหน้าห้องสมุดให้น้องครับ
ตอนนี้ทีมงานของเราก็กำลังช่วยกับคุณครูจัดบอร์ดห้องสมุดอยู่นะคะ ตามมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่คะ
กำลังจัดบอร์ดนะคะ อาหารการกินที่ดีนะคะกับพี่หลิน
พี่ๆของเรานะคะ ก็กำลังจะประกอบชั้นวางหนังสือ ติดตั้งพัดลม เพื่อให้ห้องสมุดแห่งนี้เสร็จสมบูรณ์สวยงาม แล้วก็มอบให้น้องๆในวันพรุ่งนี้ค่ะ ตามมาดูพี่ๆทำงานกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่โล่นะคะ หัวหน้าทีมจัดห้องสมุดกันเลยค่ะ เราทำอะไรอยู่คะ
เรากำลังประกอบอุปกรณ์อยู่ค่ะ
อะไรบ้าง
เฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายแหล่สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวรอประกอบอันนี้ได้คุณเปิ้ลมาช่วยได้คุณก้อยมาช่วยแล้วก็คุณพี่ตรวจสอบ อีกสองท่าน นะคะ
เสร็จทันเวลาแน่นอนใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ
ได้
ครับครับ
ค่ะขอสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกนิดนึงอะนะคะ ที่บริษัทหอแว่นกรุ๊ปจำกัดได้มาสร้างห้องสมุดหลังนี้ให้
ครับ ครับ ก็ความรู้สึกเลยรู้สึกดีใจมาก ที่ ได้รับสิ่งที่ดีจากบริษัทหอแว่น แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าจะทำมาใช้ประโยชน์กับการศึกษาได้มากที่สุดเลย เพราะว่าโรงเรียนเหมือนกับ มีอะไรที่บันดาลขึ้นมาให้โรงเรียนเราได้รับ ห้องสมุดอันเนี้ยซึ่ง ที่จริงแล้ววาดฝันไว้มานานแล้วแต่ว่ายังไม่เคยได้ก็ได้หอแว่นนี่แหละครับ ดลบันดาลมาให้
ค่ะ ก็คิดว่าจะใช้ห้องสมุดหลังนี้ให้เกิดประโยชน์อย่างไรบ้างอะคะ
ให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาเป็นศูนย์การเรียนรู้ นอกจากจะเป็นศูนย์เรียนรู้ของโรงเรียนเราแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นศูนย์เรียนรู้ สำหรับโรงเรียนอื่นที่เห็นความสำคัญอาจจะมาใช้ร่วมกัน ภายใน
ที่นี่เป็นศูนย์กลางของ
ไม่ไม่ เป็นในทำนองที่ว่าอาจจะเป็นการเรียนรู้ร่วมกันของโรงเรียนขนาดเล็ก เรามีของดีเขาอาจจะมาใช้ได้
ก็คุณครูจะใช้ห้องสมุดหลังนี้ไว้ทำประโยชน์อะไรให้กับนักเรียนบ้างอะคะ
ก็สำหรับห้องสมุดนี้นะคะ นอกจากเราจะใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนแล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ชุมชนก็เริ่มเริ่มมีการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตแล้ว ถ้าเกิดเราได้ห้องสมุดแบบมาตรฐานมาแบบนี้ ทางชุมชนก็คือสามารถเข้ามาร่วมใช้กับเด็กนักเรียนของเราได้ นะคะ มีประโยชน์นอกจากเด็กนักเรียนได้รับประโยชน์แล้ว ชุมชนรอบข้างก็ยังได้รับประโยชน์ร่วมด้วย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อาคารห้องสมุดหลังใหม่ที่เมื่อวานเราได้มาจัดห้องสมุดมาปรับปรุงพื้นที่กันเสร็จสิ้นสมบูรณ์เพื่อทำพิธีส่งมอบกันในวันนี้นะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะบรรณารักษ์นะคะ พร้อมชุดคอมพิวเตอร์ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นชั้นหนังสือ ค่ะคุณภาคีคะขออนุญาตสัมภาษณ์ถึงที่มาที่ไปของโครงการแด่น้องครั้งที่ สิบแปด ในครั้งนี้ค่ะ
โครงการแด่น้องเนี่ยนะครับ เรามีวัตถุประสงค์ที่จะพัฒนาโรงเรียน ในจังหวัดหนึ่งเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับ โดยการที่เราเราจะบริจาคแว่นตา แล้วก็อุปกรณ์ทางการศึกษานะครับ ให้กับโรงเรียนแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ
ค่ะก็เลยได้ที่โรงเรียนยมเบือแห่งนี้ใช่ไหมคะเราก็ได้มาจัดสร้างห้องสมุดหลังนี้เสร็จสิ้นแล้วทีนี้ก็อยากจะฝากให้คุณจิมมี่ฝากอะไรถึงน้องๆที่จะได้ห้องสมุดหลังใหม่แห่งนี้ไว้ใช้งานกันค่ะ
คือผมคิดว่าการที่เราบริจาคห้องสมุดเนี่ยก็ถือว่าห้องสมุดนี่เป็นแหล่งความรู้นะครับ เป็นแหล่งที่จะเก็บ หนังสือนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่า นักเรียนแล้วก็คุณครูเนี่ยจะ สามารถให้หาความรู้จากห้องสมุดอันนี้แล้วก็หวังว่าที่จะทำให้นักเรียนเนี่ย มีการศึกษาที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เติบโตเป็นคนดีของสังคมต่อไป
ค่ะสำหรับพิธีการในวันนี้นะคะเราก็จะทำการเปิดห้องสมุดอย่างเป็นทางการเพื่อมอบห้องสมุดให้กับน้องๆนักเรียนบ้านยมเบือค่ะ
หนูอยากจะเป็นหมอรักษาคุณพ่อตอนไม่สบาย
ขอให้หนูได้เป็นหมอขอให้สมดังใจ
หนูจะเป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
ขอให้เป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
หนูอยากเป็นทหารนั่งบนรถถังที่คันใหญ่ๆ
ขอให้ได้เป็นทหารที่กล้าหาญชาญชัย
หนูจะเป็นพยาบาลคอยดูแลคนไข้
ขอให้เป็นพยาบาลพูดหวานจับใจ
หนูจะเป็นตำรวจเป็นผู้หมวดจับผู้ร้าย
ขอให้เป็นตำรวจเป็นผู้หมวดปืนไว ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรอยากเป็นสิ่งใดขอให้สมดังใจได้เป็นดังฝันแต่มีอีกอย่างที่สำคัญ เหนือสิ่งใดนั้นคือเป็นคนดี